สวัสดีทุกคนนะครับ มาดูบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ดของโตชิบ้านะครับ ตัวนี้เป็น บอร์ดแผงกดมันเนาะ โตชิบ้าสิบเก้ากิโลนะครับ จริงๆเครื่องนี้ลูกค้าครับ ลูกค้ายกมาซ่อมทั้งเครื่องนะครับ จริงๆแล้วอาการเป็นแค่หนูกัดสายนะครับ กัดแค่ไม่กี่เส้นนะครับ ทีนี้ประเด็นคือเขามีการต่อ สายมาเองนะครับเนี่ย สายตัวนี้นะครับ แล้ว แจ็คพอตคือสายตัวนี้เป็นสายไฟ สิบสองโวลต์และห้าโวลต์นะครับ คือเขาต่อมาสลับกันนะครับ ต่อสลับกันมานะครับ ทีนี้จบเลย ผมไล่ไล่เช็คแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามาซ่อมอ่าไปรับมาซ่อมทั้งเครื่องนะครับ แล้วบอร์ดเหมือนจะอืม เหมือนจะไม่มีของด้วย นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะเช็คดู เหมือนจะไม่มีของด้วย เนี่ย ไล่เช็คดูแล้วนะครับ ขา เขาต่อสลับขาหนึ่ง นะครับ กับขาสองเนี่ยสลับกันนะครับสิบสองโวลต์กับห้าโวลต์สลับกันเลยนะครับ แล้ว เนี่ยวิ่ง ตรงมา เอ็ม ซี ยู เลย จบข่าวเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ เช็คคร่าวๆคือตัวบอร์ดไม่มีขายทั่วไปนะ เหมือนจะยังไม่มียังไม่ได้หาเหรียญดูนะครับ แต่ถ้ามีก็น่าจะ น่าจะหนักอยู่แล้วครับ ตัวใหญ่เลย โอเค ถ่ายให้ชมกันนะครับ ก็ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ เข้ามือช่างดีกว่านะครับ ก็แทนที่จะเสียแค่นิดเดียวนะครับ ก็ถ้ามาถึงช่างหรือว่า ถึงคนที่รู้นะ ก็สีสายมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขามีเขียนบอกอยู่ห้าโวลต์สิบสองโวลต์ ซึ่งเราแค่จิ้มมิเตอร์วัดไฟเราก็รู้แล้วนะครับ ถ้าเป็นช่างเนาะเราก็สามารถต่อได้ ถูกต้องนะครับ โอ้โห เสียดายมากเลยนะครับ มันมันเสียแค่นิดเดียวเองนะ เออมัน แค่สายขาดอะ คือ ต่อเองโดยไม่มีความรู้นะครับ อาจจะ เพื่อความประหยัดเนาะ แต่ว่า ต้องชั่งใจหน่อยสีสายนี่ สีเดียวกันหมดอย่างงี้นะครับ มันไม่ใช่ว่าต่อจุดไหนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบ อ่า ก็ไม่รู้เนาะ ก็ลองต่อดูเผื่อ เผื่อได้ประหยัดนะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่า แจ็คพอตแล้ว ว่าคุณจะ ซื้อใหม่ได้หรือเปล่า ซ่อมได้แต่ว่า แพงนะครับ ซื้อใหม่ก็อาจจะแพงแน่ๆเลย แล้วก็กับอีกอันหนึ่งคือ ไม่มีของขายหาของไม่ได้นี่ก็จบ เหมือนกันเครื่องยังแบบสภาพใหม่เลยนะครับแค่ว่าหนูหนูมันเข้า ตัวเครื่องอยู่ข้างนอกนะผมไม่ได้ไปถ่ายให้ดู อืม รุ่นนี้นะ หรือท่านใดมีท่านใดมีทักมาก็ได้นะครับ เนี่ยท่านใดมี ประมาณนี้นะครับ เราลองทักมาเสนอราคาดูนะครับ ไม่แน่ใจ ประมาณนี้นะครับ หรือจะเอารายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยว เดี๋ยวผมส่งให้ ได้นะครับลองทักมานะครับอันนี้ไม่ได้แน่ๆแล้วนะครับ เอ็ม ซี ยู เสียแล้วก็คือจบทิ้งไว้แค่นี้ โอเคครับ